ผัดกบพี่น้องวันนี้ผัดกบ มีสีมีสันแล้ว
ไฟอะนะ
อื มจะได้จะไปเฮ็ดจังนั้น อย่าเฮ็ดมันเปื้อนลูกเห็นบ่บ่เฮ็ดลูกอ้ว อย่าเฮ็ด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 พอเฮ็ดเอง อืมก่อนพี่น้อง ชิมก่อน อืม เบิ่ง พี่น้องมาอืม ฮะฮะฮะ อืม ลั่น สบายดีพี่น้องสบายดีบอกกันคือเก่าพี่น้องกับช่องKiPONG Channel ผัดกบพี่น้องวันนี้ผัดกบโอ้ น้ำมันก็กำลังกันนะพี่น้อง อืมมากับไผมื้อนี้ มากับอเล็กเนาะ โอ้ยคือว่าบ่ พี่น้องนี่ ผัดกบใส่ผักกะเพราพี่น้อง เกี่ยมมาแล้ว อ่ะหม้อก็ฮ้อนแล้ว ใส่ผักเทียมใส่ผักเผ็ดเลยพี่น้อง อืม โอ้ยใส่ผักเทียมเลยมาไม่พ่อคนลูกโอ้ยอเล็กนี่ได้เรื่องเว้ย ผัดกบพี่น้อง พี่น้อง โอ้เมนูผัดกบพี่น้องวันนี้ กบพี่น้องแล้วก็ใส่พริกเผาหน่อยหนึ่งพี่น้อง นั่งดิลูกนั่งดิดิ โอ้ยหอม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  เบิ้งใส่กบก่อนพี่น้อง อืม โอ้คักคักคัก หอมคักหอมคัก โอ้ โอ้ เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วพี่น้อง โอ้หอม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  น้ำปลานิดนึงเอ้ยซีอิ๊วนิดนึงพี่น้อง ซีอิ๊วนิดนึงพี่น้องซีอิ๊วก็สิเบิดละ ซอสหอย อืม ซอสหอยปรุงรส ดูซีอิ๊วซีอิ๊วอ่ะ นี่ น้ำตาลปี๊บอีหยังก็อัน พริกเผาพี่น้อง ให้มันมีรสชาติ มันออกเผ็ดๆ โอ้ย หอนหลายหอนหลายพี่น้อง อืม โอ้ โอ้สีขากหลายพี่น้อง อืม มีสีมีสันแล้ว โอ้ยหอมหอมพี่น้องหอม ผัดกบ ผัดกบพี่น้องผัดกบ โอ้เรื่อง โอ้แดงครับเนี่ย
อืม
แดงเป็นแดงเลยอ่ะเล็ดผักขาพี่น้องจะมีอยู่ผักบัวมีผักบัวแล้วผักกะเพราพี่น้องผักบัวพี่น้องร้านบกไก่หมอได้ลูกมันห่อนได้โอ้ยผักกะเพราเฮ็ดไปโอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันจะขวบมันจะขวบเจ้าบ่เฮ็ดลูกใหญ่ก่อนยังซอยพอลูกกะเพราพี่น้องผักกะเพราก็งามงามโอ้ยหอมหอมพี่น้องหอมโอ้ยอะไรจะเฮ็ดพอเด้อมันจะขวบเด้อฮะเอ้ยเปื้อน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 ลูกเปื้อนเออจับไว้ซื่อๆมาเบิ่งพอคนก่อนลูกโอ้โอ้มีสีสันเลยพี่น้องเอ้ยอืมหอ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 มละหลานจะเฮ็ดที่ลูกอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอืมเบิ่งสิมันก็ดูอืมโอ้ในเรื่องในเรื่อง
ไฟอะนะ
อื มจะได้จะไปเฮ็ดจังนั้นอย่าเฮ็ดมันเปื้อนลูกเห็นบ่บ่เฮ็ดลูกโอ้ยอย่าเฮ็ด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 พอเฮ็ดเองอืมมีแต่ผู้ที่ซอยเว้ยอย่าเฮ็ดติจนเลยสิบ่ได้กินอยู่ได้นี่อืมอย่าหมอกอย่าหมอกอ้ายเฮ็ดบ่อ้ายบ่เฮ็ดเด้ออารันบ่เฮ็ดเด้อลูกเด้อ
สุกแล้ว
เออสุกแล้วพอชิมก่อนอืมเบิ่งสุกแล้วตินี่ชิมก่อนพี่น้องอืมอืมเรื่องอยู่พี่น้องยาฮูโอ้หอมแล้วพี่น้องหอมแล้วอืมผัดกบยามมื้อแลงพี่น้องเตรียมข้าวมาพร้อมข้าวมากินพี่น้องนี่ใบกะเพราผักหอมพี่น้องมาเออชิมก่อนอืมเรื่องอยู่เรื่องเรื่องพี่น้องเรื่องโอ้คักแท้นั่นเนี่ยอืม เบิ่ง อืม นั่นแหละพี่น้อง เอาผักใส่ ใบกะเพราพี่น้อง ใบกะเพรา โอ้ย โอ้ไฟแห้งแท้ไฟร้อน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  ใบกะเพราพี่น้อง อืม ใบกะเพรากบพี่น้อง โอ้ไฟแรง เอาผักบัวใส่เนาะ ผักบัวใส่ เออพ่อเฮ็ดเองลูก ลูกบ่เฮ็ดเด้อ เลย อืม โอ้ย อืม บ่เฮ็ดติ บ่เฮ็ดลูก อืมหอมหอมโอ้หอมแท้เด้อนี่ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดเอาไปทิบไปทิบไปทิบ โอ้ เนาะ โอ้ได้กินละได้กินละ อืม พี่น้อง โอ้ตอนกบพี่น้องเลย อืมโอ้ ได้แล้วพี่น้อง
อย่าเฮ็ดใส่
โดยโดยบ่บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด โอ้
โอ้
กวนกวนพี่น้องกวนอู้
อยากกินอยู่นี่
ได้แล้วพี่น้องอืมพูดน่ะ หอมหอมคักหอมคัก หอมคักโอ้เบิ่งซีมก่อนพี่น้อง ซีมก่อน อืม เบิ่ง ตักก่อนพี่น้องอืม อืม อืมพี่น้องมาอืม ฮะฮะฮะ อืม ลั่น โอ้ ลูก เพราะว่าบ่ทันหมดเพราะว่า ตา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 
ไป
เจ้าน่ะเฮ็ด
อันนี้
โอ้ ลูกก็มาถอกน้ำใส่ไฟพอ โอ้ อืม บ่ได้กินซ้ำนี่
ไม่ดูเอง
อืมพูดน่ะ มันก็บึบเลยติมาถอกน้ำใส่นี่ลูกเอ้ย
อันนี้
โอ้เนาะ
แม่ กูแต่งเข้านี่
โอ้เสียดายเด้
<laughs> No, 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 no.
อืมมันจะกินดินไฟลูก อืม บ่เฮ็ดพอละอืมเบิ่งอยู่ตีเบิดทุกคนเบิ่งงับออก ไป จะมาตอกน้ำตัวนี้มันก็ปุบแล้วลูกเอ้ย อืมเนาะ มามีแต่กินเท่าโอ้ อืม อันนี้ก็ลั่นเลย พูดนะ โอ้เสียดายเลย แซ่บแท้ได้นี่ ตามีแต่ขี้ดินมึงเว้ย โอ้พูดนะโอ้มีแต่ขี้ดินกินขี้เถ้าไฟ โอ้ยสอกใส่ซะบ่นี่ บ่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย อืมเห็นไหม โอ้ยเนาะ โอ้ยบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้ดิน มันกิมันบุบมาลูกบาทเดียว พอยังว่าให้ยับออกบ่ต้องเฮ็ด บ่ไปเด้อเรียกเด้อ กินบ่ได้แล้วแหละพี่น้องกินบ่ได้แล้ว เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้องกินบ่ได้แล้วเอ้าบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายกินบ่ได้แล้ว พอแล้ว